เนี่ยครับภาพของน้ำท่วมในเขตเทศบาลตำบลพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามเจอฝนตกหนักต่อเนื่องก็ทำให้ในเขตเทศบาลมีน้ำท่วมขังบางจุดเนี่ยต้องปิดการจราจรเนื่องจากน้ำท่วมสูงรถไม่สามารถสัญจรได้โดยเฉพาะถนนวิชิตราชบำรุง
ตอนนี้ยังมันเลิกพี่น้อง เลิกไปอีกนี่เพื่อแม่สิท่วมหัวแล้วบ่
จนถึงแยกโรงพยาบาลพยัคฆภูมิพิสัยครับมีน้ำท่วมขังสูงแบบนี้ครับบริเวณผิวการจราจรทั้งสองช่องทางเลยระดับน้ำเนี่ยสูงประมาณ
ได้ตลาดจ้าตลาดสดจ้า ตลาดสดเพื่อสิท่วมหัว
40 เซนติเมตรต้องใช้เรือขนอาหารเนี่ยนำไปให้ชาวบ้านในพื้นที่แบบนี้นะครับ นายสำริดหน่อแก้วนายอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยเนี่ยพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและเจ้าหน้าที่จากตำรวจสภ.พยัคฆภูมิพิสัยก็มีการนำกระสอบทรายไปวางกั้นที่บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนเพื่อเป็นการป้องกันน้ำท่วมในพื้นที่ ขณะที่ทางเทศบาลตำบลพยัคฆภูมิพิสัยก็ได้มีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่จำนวน 8 ตัวด้วยกันเพื่อเป็นการเร่งระบายน้ำในเขตพื้นที่เศรษฐกิจออกไปยังคลองปะหลานเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่นะครับ